สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาทำกุ้งอบชีสกันนะคะ วันนี้เราจะใช้กุ้งลายเสือหรือว่ากุ้งกุลาดำค่ะ เป็นกุ้งทะเลนะคะ วันนี้ใช้กุ้งทั้งหมด 1 กิโลกรัมค่ะ นำมาตัดหนวดตัดส่วนหัวที่เป็นปลายแหลมออกนะคะ แล้วก็ผ่าหลังค่ะ ดึงเส้นดำออกมานะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ นำมาจัดเรียงใส่ถาดให้สวยงามค่ะ จัดเรียงให้กุ้งโดนความร้อนให้ทั่วนะคะ โรยกระเทียมเพื่อเพิ่มความหอมให้กับกุ้งอบของเราค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำบดละเอียดค่ะ ในส่วนของชีสนะคะ วันนี้เราจะใช้ชีสที่มีขายในเซเว่นค่ะ เป็นชีสที่ผสมกันมาเสร็จแล้วนะคะ โรยให้ทั่วบริเวณหน้ากุ้งเลยค่ะ ชอบมากก็ใส่มากได้เลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่คอเลสเตอรอลสูงมากค่ะ เสร็จแล้วนำมาลงมาอบนะคะ วันนี้เราจะใช้หม้ออบลมร้อนค่ะ แตงรู้สึกว่าชีสยังน้อยไปก็ใส่เพิ่มลงไปอีกค่ะ ปิดฝานะคะ และตั้งไฟอยู่ที่ 150 องศาค่ะ เป็นเวลา 20 นาที ในระหว่างที่รอนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ กุ้งสุกกำลังดีนะคะ ชีสก็ละลายค่ะ น่ากินมากๆค่ะ เมนูนี้วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ